โอเคมะเร็งร้ายตัวโตน่าจะหลับแล้ว งั้นฉันวิ่งไปเผากระดาษให้ไกลๆหน่อย ไม่งั้นคงไม่ดีแน่ จินฉุนเย่ ฉันจะเผาเงินให้เยอะๆเลยนะ อย่าเสียดายที่จะใช้มันล่ะ เข้าใจไหม นายมาจากหมู่บ้านบนภูเขาที่ห่างไกล บรรพบุรุษของนายเป็นชาวนามาสามชั่วอายุคน นายจะออกไปต่อสู้กับโลกภายนอก โดยที่ยังเรียนไม่จบชั้นประถม อายุยังน้อย แต่ชีวิตนายไม่ง่ายเลยจริงๆ นายช่วยชีวิตฉัน แต่กลับต้องกลายเป็นอาหารของปลาฉลาม ที่จริงฉันช่วยตัวเองได้จริงๆนะ ถึงแม้ว่า ตอนนั้นฉันจะยังเป็นแค่ หืม แย่จุนชิง ไม่ต้องหาแล้ว เจอแล้ว เออ คุณยังไม่นอนหรอ เฮ้ย คนใช้พบว่าเธอหายตัว ก็เลยออกตามหาเธอกันให้วุ่น ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่า ว่าอะไร ที่เธอหายตัวออกมากลางดึก ก็เพื่อจะมาเผากระดาษให้ฉันนี่ใช่ไหม หา ไม่ใช่นะ ฉันเผาให้เพื่อนฉัน ฉันไม่ได้เผาให้คุณ ใครจะไปเผากระดาษตอนวันเกิดคนอื่นกันเล่า วันเกิดคุณแล้วทำไมฉันจะเผากระดาษไม่ได้ แย่จุนฉิง วันเกิดคุณมันยิ่งใหญ่นักหรือไง ฉันถึงต้องฉลองกับคุณน่ะ ฉันเผากระดาษสาปแช่งคุณ คุณพอใจหรือยังล่ะ เธอทำแบบนี้ทำไม นายคงไม่ได้เข้าใจฉันผิดใช่ไหมอะ ขอโทษ ฉันไม่ได้ แย่ชิงกวาง เธออยากให้ฉันตายมากขนาดนั้นเลยเหรอ มะเร็งร้าย นายพูดอะไร นายเข้าใจฉันผิดแล้ว ฉันพลาดเอง ฉันคิดว่าเธอเปลี่ยนไปแล้ว ฉันคิดไปเอง เธอหนีไปซะ ฉันเหนื่อย คุณต้องฟังฉันก่อนสิ นี่คุณหมายความว่ายังไง เราสองคนแยกกันอยู่คงดีที่สุดแล้ว บางทีฉันไม่ควรมีภาพลวงตาตั้งแต่แรก แล้วเซอร์ไพรส์ของเธอจะเป็นของฉันได้ยังไง อืม ไม่เป็นไร มะเร็งร้ายก็แค่เข้าใจผิด มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนี่ ใครใช้ให้เผากระดาษในเวลานี้ล่ะ ออกไปก่อนก็ดี พรุ่งนี้ค่อยอธิบายให้เขาฟังให้กระจ่าง เขาคงไม่สั่งห้ามฉันไม่ให้เข้าร่วมงานวันเกิดของเขาหรอกนะ ของขวัญก็ยังไม่ได้ให้เลย คุณเย่ครับ ท่านฉิงท่านสั่งให้ผมพาคุณไปพักที่โรงแรม เขา เขาบอกหรือเปล่าจะให้พักที่นั่นนานเท่าไหร่ เออเออ เอาเถอะไม่เป็นไร ถ้าพรุ่งนี้เขายังโกรธอยู่ นายช่วยให้ของขวัญวันเกิดแทนฉันได้นะ วางอยู่ในลิ้นชักตรงข้างเตียงในห้องนอนฉัน ของขวัญวันเกิด ถ้าคุณให้เองมันจะมีความหมายมากกว่านะครับ ผมเชื่อว่าท่านฉิงจะไปรับคุณกลับมาโดยเร็วแน่ๆ ใครจะไปเดาอารมณ์ของเขาได้ว่ามันเป็นยังไง เป็นแบบไหน ฉันขอกลับไปเก็บข้าวของก่อนดีกว่า เขาไม่ได้สั่งว่าห้ามฉันออกจากบ้านทันทีใช่ไหม ไม่ครับ เชิญตามสบาย หางปลาน้อย ฉันควรจะทำยังไงกับเธอดี เสี่ยวหยุน นายไม่ต้องมารับฉัน ฉันนั่งแท็กซี่ไปสถานีโทรทัศน์เองได้ เอ๊ะ อืม ไอ้ยะ คนสวยอย่าถือสา ขอแชร์รถด้วยสักคนนะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ขอให้เห็นใจกันหน่อยเถอะ ฉันจะไปสถานีโทรทัศน์ ทางผ่านไหม ผ่านผ่าน ผ่านแน่นอน อืม ฉันรู้สึกว่ามันออกนอกเส้นทางแล้วนะ ไม่ใช่นี่ ที่เปลี่ยว นี่คุณ คุณจะไปไหน จอด ฉันจะลง เฮียบอกนะว่า รถคันนี้เป็นรถโจร ไอ้ บาดซบ กล้าสมรู้ร่วมคิดกับผู้อื่นกระทำความชั่ว ตอนที่แม่สู้กับฉลามด้วยมือเปล่า ยังไม่รู้ว่าแกอยู่ที่ไหนเลยด้วยซ้ำ ยังไม่จอดรถอีก หืม เหยียบมันไปเลย แกแกว่งเท้าหาเสี้ยนเองนะ อึ๊บ จะจอดไม่จอด ถ้ายังไม่จอด ฉันจะรัดคอแกให้ตายแน่ ผม ผม ผมผิดไปแล้ว ผมแค่ ผมแค่ทำงานแล้วรับเงิน คนบงการแกเป็นใคร รีบบอกมา <coughs> นายจ้างอยู่ในโรงงานนั้นไม่ไกลนัก แล้วเขาก็บอกให้ผมพาคุณไปที่นั่นก่อนแล้วก็จะจ่ายเงิน ขับรถไป ครับครับครับ ผมขับรถไปเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ค่อนข้างจะมีความสามารถมากๆเลย แต่สมองเธอไม่ค่อยจะดีนัก ถ้าเธอไปที่โรงงานต่อให้บินหนียังไง ก็ยังบินหนียากเลย อีน้องเร็วเข้า ผู้หญิงคนนี้มีความแกร่งใช้ได้ เธอซ้อมอาซานจนสลบไปแล้ว เฮ้ย ไอ้กระจอก พูดจาบัดซบอะไรวะ ใครจะเข้ามา ก็เข้ามาเลย เฮ้ย อีนางนี่ ปากดีนักนะ พวกแกจะมาทีละคน หรือมาพร้อมกันล่ะ ลุย ยังติดต่อเย่ชิงกวางไม่ได้อีกหรอ ขอประทานโทษครับท่านฉิง ยังติดต่อคุณเย่ไม่ได้ครับ หางปลาน้อยคงไม่ได้หนีออกจากบ้านไปแล้วใช่ไหม เป็นอะไรของนาย ทำไมหน้าบูดในวันเกิดของตัวเอง อารมณ์ไม่ดีหรอ แล้วทำไมฉันไม่เห็นคู่รักทางการของนายเลยล่ะ ทะเลาะกันหรือไง เอาเป็นอะไรของเขาได้ทุกวี่ทุกวัน ใครไปยุ่งอะไรกับเขาอีกล่ะ คุณชายใหญ่ แย่แล้วค่ะ พี่เสี่ยถูกทำร้ายจนจะตายอยู่แล้วค่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น คู่รักทางการของท่านฉิง คุณหนูเย่คนนั้น เธอ เพราะเธอถูกท่านฉิงไล่ออกจากบ้าน เธอก็เลยโกรธมาก เธอจึงไปที่บ้านของคุณ แล้วก็เอะอะโวยวาย คุณเย่คนนั้นบ้าไปแล้ว ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าสาวใช้บ้านเย่พูดจาไร้สาระ แต่เธอก็ยังระบายความโกรธใส่คุณเสี่ยอีก ตอนนี้เธอกำลังทุบตีข้าวของภายในบ้านของคุณ บ้านของคุณกำลังพังยับเยินค่ะ คู่รักทางการของเย่จุนฉิงถูกไล่ออกจากบ้านเหรอ โกรธมากก็เลยไปทำร้ายคุณเสี่ยงั้นเหรอ เอ๊ะ ข่าวลือบนอินเทอร์เน็ตที่ว่าเย่จุนฉิงกับเซี่ยเหยียนเหยียนรักกันนั้น มันจริงเหรอ นี่มันดราม่าเลือดสาดแบบนี้ลุ้นระทึกมาก คุณ คุณ คุณชายใหญ่ คุณรีบกลับบ้านไปช่วยคุณหนูเซี่ยด้วยเถอะค่ะ อืม ฉันจะกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันก็จะไปดูว่าคู่รักทางการของฉันที่ขาดการติดต่อไปหนึ่งวันเต็มๆ ไปโผล่ในบ้านของคุณได้ยังไง เสี่ยวหยุน พาลูกน้องมา เป็นไปไม่ได้ที่หางปลาน้อยจะขาดการติดต่อโดยไม่มีเหตุผล และการไปสร้างปัญหาที่บ้านของเสี่ย ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอแน่ๆ ไหน ขอดูโฉมหน้าที่แท้จริงของคนว่าจ้างคุณหน่อยสิ ใครอยากตายก็เข้ามา ฮะ แก แกกล้าดียังไง มาสร้างปัญหาที่บ้านของฉัน เอียชิงกวาง แกมันบ้าไปแล้ว ฉันจะแจ้งตำรวจในข้อหาบุกรุกบ้านของฉันอย่างผิดกฎหมาย <laughs> เรียกมันเลยสิ ฉันจะได้ให้พวกมัน บอกตำรวจไปว่าตระกูลเซี่ยจัดการลักพาตัวฉันมายังไง โอ้ย แกมันอันธพาล แกจะตีคนหรือทำลายข้าวของของเรา เราไม่ว่า แต่แกต้องออกไปจากที่นี่ซะ แล้วพวกเราจะไม่ติดใจเอาความ คิดว่าจะจบเรื่องได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ถือว่าเราโชคร้าย เราจะไม่ทำอะไรแก ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แม้ว่าแกจะมีอาวุธอยู่ในมือ แต่แกก็ไม่สามารถที่จะข่มขู่ฉันได้หรอก เพราะฉันเป็นสมบัติของชาติเพียงคนเดียว ถ้าแกกล้าก่อปัญหา แกจะต้องได้รับโทษอย่างสาสม หยุดเดี๋ยวนี้นะ <laughs> พี่คะทำไมพี่เพิ่งมา พี่รู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้โหดร้ายมากแค่ไหน ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่นี่แล้ว ฉันเคยฝันว่าพ่อแม่ทิ้งฉันลงทะเลนับครั้งไม่ถ้วน แล้วพี่ก็มาทันเวลามาในตอนนี้ เราก็เสียงดังบอกให้หยุด พี่จะปลอบฉัน ตบหลังฉันแล้วบอกว่า ไม่ต้องกลัว พี่กลับมาแล้ว คุณเย่ คุณควรหยุดก้าวร้าวได้แล้ว คุณเย่ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ หวังว่าคุณจะมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล ไม่เช่นนั้น ไม่เช่นนั้น คุณจะทำอะไร ฮะ ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่นี่แล้ว บอกฉันมาทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขา พวกเขาทำอะไรคุณ ผู้หญิงบ้าคนนี้ทำให้ครอบครัวฉันแตกสลาย คุณไม่รู้หรอกว่าเมื่อกี้เธอก้าวร้าวมากแค่ไหน คุณอยากจะสารภาพเอง หรือให้ลูกน้องของฉันบังคับให้ชายคนนั้นพูด ไม่ไม่ไม่ มันไม่เกี่ยวข้องกับฉัน ฉันจะพูด หุบปาก มีคนจ้างให้พวกเราลักพาตัวผู้หญิงคนนี้มา แล้วบังคับให้พวกเราถ่ายวิดีโอตอนที่ฆ่าเธอ ฮะ แล้วใครเป็นคนจ้าง อย่าไปฟังเขานะลูก เขาพูดเรื่องไร้สาระ พี่ชาย เธอแค่อิจฉาฉัน เราก็สร้างเรื่องวุ่นวายให้คนอื่นมาที่นี่ ถ้าไม่มีใครในครอบครัวของคุณกล้าพูด ให้ฉันพูดเอง ผู้หญิงคนนี้ถูกพ่อแม่ของเธอโยนลงทะเลตั้งแต่สิบหกปีก่อน ฮะ พูดว่าอะไรนะ เสี่ยเฉา ฉันอดหัวเราะไม่ได้กับความไร้เดียงสาของนาย นายเชื่อคำพูดของพี่สาวนาย ว่าเธอกระโดดลงทะเลเพื่อหนีออกจากบ้าน ปีนั้นเธออายุเท่าไหร่ ฉันได้ยินมาว่าเธอป่วยหนัก บอกฉันหน่อยได้ไหม ทำไมเด็กที่ป่วยหนักถึงอยากจะหนีออกจากบ้าน เป็นไปไม่ได้ เขากำลังพูดความจริงใช่ไหม ลูกอย่าไปเชื่อเขา เขาใช้จิตวิทยากับลูก <laughs> น้อง น้องอายุเพียงหกขวบเท่านั้น ตอนที่ฉันกลับมาถึงบ้าน แม่บอกว่า เธอออกไปแล้ว ตอนนั้นน้องหกขวบ สุขภาพของเธอแย่มาก นายต้องการคำอธิบายที่สมเหตุสมผล นายพอใจกับมันแล้วหรือยัง และนายควรรู้ว่าฉันคือคนที่ช่วยเหลือน้องนายไว้ คุณ ตอนนี้เธอรอดใช่ไหม ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ทำไมฉันถึงต้องบอกนาย ฉันไม่อยากเปิดเผยตัวตนของเธอให้ใครรู้ ดูสิ พวกนายยังจะคิดถึงใบหน้าของเธอบ้างไหม เธอคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ก็คือเย่ชิงกวาง ฮะ น้องของพี่ เย่ชิงกวาง เออ ลืมมันซะ ไปกันเถอะ ปรากฏว่า พี่ชายของฉันโดนโกหกมาตลอด ว่าฉันหนีออกจากบ้าน ฉันให้เวลาพวกคุณสามวันในการจัดการกับกิจการภายในครอบครัวของพวกคุณ หลังจากนั้นแจ้งให้ฉันทราบ ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องรับผลที่ตามมา พี่ชาย ฉันคิดถึงเธอมาก คุณเย่ครับ เข้าไปในรถเธอ ชิเฮ้ย ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันลงไป ปล่อยเดี๋ยวนี้ แย่จุนฉิง ถ้าคุณไม่ปล่อย ฉันไป ฉันจะต่อยคุณ กลับบ้านกันก่อน เราค่อยว่ากัน รอหลังจากขึ้นรถแล้ว คุณก็สามารถต่อยฉันได้หลายครั้งตามที่ใจคุณต้องการ อืม นี่ เฮ้ย อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากเห็นหน้าฉันหรอกหรอ คุณต้องการให้ฉันออกไปจากโลกของคุณหรอคุณ คุณมากอดฉันทำไม คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า ถูกต้อง ฉันเป็นบ้า ฉันขอโทษ กลับบ้านกับฉันเถอะนะ โอเคไหม เรื่องที่ฉันพูดไปเมื่อวาน เป็นเพราะฉันโกรธ ฉันขอโทษ วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน มีงานปาร์ตี้ที่บ้าน ทุกคนกำลังรอเธออยู่ และฉันก็ยังรอคุณ และของขวัญวันเกิดของคุณอยู่นะ เมื่อวานฉันเผากระดาษกงเต็กให้เพื่อน ไม่ได้สาปแช่งคุณ ชื่อเพื่อนของคุณอ่านชื่อของฉันย้อนหลังใช่ไหม ถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณสามารถให้ฟู่จัวเสิร์ชหาข้อมูลวันนี้เมื่อสิบปีที่แล้ว เขาเสียชีวิตเพื่อช่วยฉัน ได้ครับ ผมจะหาข้อมูลให้ทันที มันไม่สำคัญ แม้ว่าจะไม่มีบุคคลนี้ เพราะเธอตกลงที่จะเปิดใจอธิบายเรื่องของเธอให้ฉันฟัง คุณฉินครับ คุณเย่ไม่ได้โกหก วันนี้เมื่อสิบปีที่ผ่านมา มีวัยรุ่นคนหนึ่งชื่อฉินจุนเย่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในทะเล ชื่อเต็ม ฉินจุนเย่ เพศชาย ระดับการศึกษา โรงเรียนประถมศึกษา องค์กรประกอบครอบครัว เกษตรกรรุ่นต่อรุ่น ประสบการณ์การทำงาน ทำงานในโรงงานตัดเย็บเล็กๆ ทำงานร้านซ่อมรถยนต์เล็กๆ ประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พนักงานจัดส่ง สาเหตุการเสียชีวิต อุบัติเหตุกลางทะเล เวลาและสถานที่คล้ายกันมาก ในฤดูร้อนเมื่อสิบปีก่อน เธอถูกลอบสังหารในทะเล อย่ากลัว ฉันจะหันเหความสนใจของฉลาม และคุณก็ใช้โอกาสนี้ในการคัดท้ายเรือออกไป ฮะ หางปลาน้อย ระวัง ฉันเข้าใจผิด คุณมีอาหารอร่อยมากมายที่วิลล่ารอคุณอยู่ มีเค้ก อาหารทะเล เนื้อย่าง เครื่องดื่มเย็นๆ ว้าว มีแต่ของโปรดของฉันเลยนี่อืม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 ชิงกวาง ชิงกวางมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง วันเกิดวันนั้นเธอมีความสุขไหมอืมอืมอืมมีอาหารอร่อยมากมายเลย นี่เสี่ยวมีโฮ เธอเต้นไม่เป็นหรอ ทำไมเธอวิ่งหนีตอนที่ฉันบอกให้เธอเต้นล่ะ แกโกหกเหรอ พวกคุณคือใคร หืมหล่อนเป็นใคร เป็นคนรับใช้ของครอบครัวเย่เหรอ ทำไมกล้าพูดแบบนี้กับแขก นี่เสี่ยวมีโฮ แกเต้นเป็นไหม ถ้าแกเต้นเป็น แกควรไปหาฉันที่ตรงกลางล็อบบี้ เพื่อเต้นรำกับฉัน แต่ถ้าเธอไม่รู้ว่าจะเต้นยังไง ก็แค่พูดกับฉันมาตรงๆ ฉันไม่ใช่คนดูถูกคนนะ <laughs> ใครบอกว่าไม่รู้ ก็แค่ พี่เย่ ฉันเพิ่งไปเรียนได้แค่สองอาทิตย์เอง ขาของฉันมันยังไม่มั่นคงเลย สาวน้อย ถ้างั้นฉันขอเชิญเธอไปเต้นรำกับฉันสักเพลงได้หรือเปล่า ฮะ เชื่อฉันเถอะ ฉันจะทำให้เธอโดดเด่นในฮอลล์นี้เอง ว้าว สองสาวนั้นเต้นเก่งมาก เด็กผู้หญิงในชุดสีน้ำเงินคนนั้นสวยมาก หืม ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าหางปลาน้อยของฉันจะเต้นได้ คุณมีเซอร์ไพรส์มากมายที่รอให้ฉันค้นหา นี่มันแค่เต้น ฉันรู้จักซุมบ้าด้วยซ้ำ เต้นรำพื้นบ้าน แทงโก้ ฉันก็รู้จัก ว้าว ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน เต้นเก่งทั้งคู่เลย เมื่อเห็นดวงตาของเย่จุนฉิงที่มองเธอ มันช่างน่าหลงไหลมากๆ คุณเย่จุนฉิงคะ ผู้หญิงคนนี้คือ เย่จุนฉิง เธอควรแนะนำให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็น ฉันหิวแล้ว อึบอึบคานออกมาก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ฉันอยากกินให้หมดเลย ดูกระเพาะของฉันให้ดีๆ แล้วค่อยคุยกันทีหลัง ฮะ เสียงดนตรีนั้นมัน คืนนี้ ฉันอยากจะแนะนำพวกคุณทุกคนที่นี่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น นี่เป็นเพลงที่หายาก ที่ทำให้ผู้เฒ่ากู้ ตกหลุมรักเป็นครั้งแรกเมื่อเขาได้ยิน ทำไม ทำไมเขาถึงรู้ว่าฉันเล่นเพลงนี้ โปรดฟัง ฉันจะร้องเพลงนี้ หลับตาลงได้ยินหัวใจเรียกคืนดาวเต็มดวงเสมอ โอ้ที่รักคุณรู้ไหมว่าคุณคือค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวของฉัน อยากจะมือเธอท่องจักรวาล คุณ คุณมาอยู่ข้างๆท่านจุนฉินได้ไหม อ่า ได้ได้ เขาต้องการทำอะไร อ๋อ มันมืดมาก ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ว้าว มันคืออะไร มันสวยงามมาก มหัศจรรย์มาก ถ้าฉันกลับไปได้ ฉันอยากจะได้ความรักของคุณมากที่สุด สามารถก้าวขึ้นไปบนดวงดาวที่ส่องแสงมาเพื่อฉันได้หรือไม่ คุณช่วยตัดเค้กกับฉันได้ไหม ตัดเค้ก ต้องตัดด้วยกันด้วยหรอ วันนี้มันเป็นวันสำคัญของคุณ ไม่เป็นไร ชิ้นแรกเป็นของคุณ เย่จุนฉิง ชื่อเพลงอะไรหรอ ที่เธอเพิ่งร้องไปเมื่อสักครู่ มันเจ๋งมากเลย มันเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากบนอินเทอร์เน็ตในเร็วๆนี้ ฉันเพิ่งเพิ่มเนื้อเพลงมันลงไป ชื่อเพลงคือ คุณคือดวงดาวที่ส่องแสงของฉัน ฉันเขียนมันตามชื่อของเธอ สามคำในชื่อเพลงนั้นคือชื่อของเธอ รัฐบาลคงจับคู่เพื่อเรา เย่ชิงกวาง โอ้โอ้โอ้ฉันเคยได้ยินเพลงนี้ เพลงนี้มันเพราะจริงๆนะ ฉันสามารถโพสต์วิดีโอไปยังเวยป๋อได้หรือเปล่า เพลงนั้นผู้แต่งคือเพื่อนของฉัน เย่จุนฉิน นายเติมคำเข้าไปในเพลง ถ้าคุณชอบมันก็แค่ส่งมันไปให้เพื่อนของฉัน เพื่อนของฉันก็จะทำการโปรโมทเพลงนี้ให้ <laughs> เขาไม่ได้บอกว่าเพลงนี้แย่มาก แล้วตอนนี้ผู้ชายพิษร้ายคนนี้ก็ร้องเพลงเอง ฉันอยากเห็นปฏิกิริยาของพวกเขา เย่จุนฉิน หนุ่มเก่งในการเขียนเนื้อเพลง นี่เป็นคำสารภาพต่อสาธารณะ บ่งบอกเป็นในว่าคุณเป็นดาราค้างคืนของเขาแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะ นี่มันเรื่องบังเอิญใช่ไหม อะไร ไปกับผมเถอะ ทุกคน เวลาที่เหลืออยู่ ฉันอยากจะอยู่กับผู้หญิงคนเดียว คนที่ประเทศมอบหมายให้ฉัน เร็วเข้าเร็วเข้า อย่าทำให้โลกของคุณต้องล่าช้า <laughs> นายน้อยแย่จุนฉิงผู้ยิ่งใหญ่ และมีอำนาจเหนือกว่า แย่จุนฉิง หยุดอุ้มฉันได้แล้ว นี่ นี่คือห้องนอนของเขา เขาจะไม่ เฮ้ย แย่จุนฉิง อย่ามายุ่งกับฉันนะ ไม่งั้นฉันจะต่อยคุณ โอ้ ทำไมถึงหยาบคายกับฉันนักล่ะ นายอย่าลืมนะ นายบอกฉันทุกครั้งที่เจอกัน นายบอกว่าเราถูกบังคับให้แยกจากกันหลังจากหนึ่งปีผ่านไป คุณไม่ได้ยินคำพูดของผมเลย คำพูดอะไร ถ้ามนุษย์ไว้ใจได้ แม่สุกรก็สามารถปีนต้นไม้ได้ด้วยตัวเอง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คุณดื่มมามากเกินไปหรือเปล่า กลิ่นแอลกอฮอล์ของคุณติดอยู่บนตัวของคุณเต็มไปหมดเลย และฉัน ฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดา อย่าแตะต้องนะ ฉันรู้ แต่ฉันอยากให้คุณมอบตัวเองเป็นของขวัญวันเกิด ใครบอกว่าคุณไม่ได้เตรียมตัว คนอื่นให้ของขวัญกับฉัน เหลือแค่เพียงคุณเท่านั้น ฉันพร้อมแล้ว มันอยู่ในห้องนอนของฉัน ฉันจะไปเอามันเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงโง่ ฉันกำลังแกล้งคุณอยู่ มันกลับมาอีกครั้ง โปรดติดตามตอนต่อไป